สวัสดีค่ะทุกคน Sunlight Studio by Aim มาแล้วค่ะ วันนี้เอ็มอยากจะเอาใจสายมินิมอลด้วยแคคตัสพันธุ์นี้นะคะ ฟังไม่ผิดหรอกนะคะ เขาอยู่ในตระกูลแคคตัสค่ะ แต่ว่าการเลี้ยงดูอาจจะไม่เหมือนกระบองเพชรสักทีเดียวนะ เจ้าต้นนี้มีชื่อเรียกว่า Fishbone Cactus หรือ ซิกแซก นั่นเอง และด้วยรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์เช่นนี้ ทำให้หลายๆคนเมื่อเห็น Fishbone Cactus ครั้งแรก ก็อดใจไม่อยู่นะ ตกหลุมรักทันทีเลย เรามาดูวิธีการล่อรากกันดีกว่าค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สาม วิธีง่ายๆมาฝากเพื่อนๆ เริ่มด้วยการใช้หินภูเขาไฟนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์สอง เม็ดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเบอร์อะไรก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ แค่เป็นหินภูเขาไฟนะ หากเพื่อนๆได้รับกิ่งที่ตัดสดแบบนี้นะคะ ให้พักไว้ในที่ร่มประมาณ สองถึงสาม วันก่อน ให้แผลแห้งสนิทดี จึงจะสามารถนำลงชำแบบนี้ได้ค่ะ และบริเวณนี้ก็คือหนามของเขาที่แทรกออกมานั่นเองค่ะ เวลาปักชำลงไปนะคะ ก็คือให้ลงไปประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งถึง สอง นิ้วได้เลยนะคะ เนื่องจากวัสดุที่นำมาใช้ในการชำเนี่ย เป็นวัสดุที่ไม่อุ้มน้ำไว้นานนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีการระบายน้ำได้รวดเร็ว วัสดุชำแบบที่สอง ใช้กากมะพร้าวรองก้นกระถางไปก่อน จากนั้นเอ็มก็จะเลือกใช้ดินที่เป็นสูตรของแคคตัสนะคะ จะมีความโปร่ง ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีค่ะ ระหว่างที่เตรียมดินไป เอ็มก็อยากจะชวนพูดคุยเกี่ยวกับแคคตัสพันธุ์นี้นิดนึงนะคะ ต้นกำเนิดเขามาจากประเทศเม็กซิโกค่ะ ลักษณะนิสัยตามธรรมชาติแล้วเขาจะชอบขึ้นตามต้นไม้ใหญ่ๆ เป็นไม้แบบอิงแอบนะคะ หรือว่าบางคนก็นำไปเลี้ยงกับกล้วยไม้ก็ได้ค่ะ เขาจะชอบแดดที่เป็นแดดรำไรค่ะ ถึงแม้ลำต้นจะดูเรียบง่ายนะคะ แต่พันธุ์นี้เขาสามารถออกดอกได้ด้วย ดอกจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ และบานในตอนกลางคืน เหมือนการเตรียมดินปลูกแคคตัสทั่วไป เราก็ใส่สตาร์เกิลจีป้องกันแมลง แล้วก็ออสโมโคสลงไปได้เลยค่ะ หลายคนเลี้ยงซิกแซกก็ยังไม่เคยได้เห็นดอกเลยนะคะ เนื่องมาจากว่าอันนี้เอ็มไปหาความรู้มาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีคนเขาบอกกันว่าจะต้องเลี้ยงในที่ที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นำไปเลี้ยงบนดอยก็อาจจะมีโอกาสลุ้นที่จะได้เห็นดอกเขานะคะ ปักลงไปให้ลึกประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งถึง สอง นิ้ว เพื่อให้ความชื้นกระตุ้นให้เขาออกรากได้ด้วยค่ะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่ม สถานที่วางก็ให้วางไว้ในที่ที่ได้รับแดดอ่อนๆในตอนเช้า หรือแดดที่พลางสแลนก็ได้ค่ะ แล้วเราจะรดน้ำแบบนี้เมื่อดินหรือหินภูเขาไฟแห้งนะคะ อาจจะเป็นวันเว้นวันในช่วงแรกๆ และจากนั้นก็สังเกตเอาค่ะ ถ้าดินหรือหินภูเขาไฟแห้งก็ให้โชยน้ำแบบนี้ได้เลย ผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็รอชมอยู่ว่าการปักชำที่เราทำไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย มาดูสองกิ่งนี้กันบ้าง กิ่งนี้เป็นสีเขียวอ่อน แต่อีกกิ่งหนึ่งเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็มียอดอ่อนออกมาแล้วนะคะ แสดงว่ากิ่งนี้รากเดินแล้วเรียบร้อย มาดูกิ่งนี้กันบ้าง ที่เขาเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ย เป็นเพราะว่ารากเขายังไม่เดินเลยนะคะ หรือว่ายังไม่ออกรากเลยนั่นเอง สาเหตุเป็นเพราะว่ายอมรับเลยนะคะว่ากิ่งเนี้ยเอ็มปักลงไปไม่ลึกนะ เหมือนแทบจะเป็นการวางด้วยซ้ำ ทำให้ความชื้นไม่เพียงพอนะคะ อย่างที่เอ็มย้ำไปที่ต้นคลิปแล้ว ว่าควรจะปักให้ลึกลงไปในดินประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งถึง สอง นิ้ว ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นแบบกิ่งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ็มจะเอากิ่งนี้นะคะ มาทำอีกวิธีหนึ่งให้เพื่อนๆชมกัน วิธีนี้ทำให้เราสามารถมีซิกแซกได้อีกหลายต้นเลย เราก็นำกิ่งนี้มาตัดให้เป็นท่อนๆเลยค่ะ วิธีสังเกตก็คือใบเขาจะขึ้นใบแบบนี้นะคะ เวลาปักชำก็อย่าปักผิดด้านนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย จากนั้นเราจะพักกิ่งพวกนี้เอาไว้ก่อนให้แผลแห้งนะ มาดูกิ่งนี้กันบ้าง ปักชำด้วยดินก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เห็นสังเกตจากการที่เขาแตกยอดอ่อนแล้วนะ แล้วเนี่ยค่ะรากเขา รากเยอะมากเลยนะคะ ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีเลย มันขึ้นอยู่กับดินที่เรานำมาใช้ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ยอดอ่อนเขาแตกแล้วนะ ลองมาดูที่ชำไว้ในหินภูเขาไฟกันบ้างนะคะ อันนี้ก็รากเยอะมากเลยนะคะ ดึงไม่ค่อยได้เลย เดี๋ยวลองดึงกิ่งนี้ให้ดูนี่ อันนี้เป็นกิ่งเล็กนะคะ รากก็จะน้อยหน่อยนะ แต่ก็มาแล้ว เวลาที่เรารดน้ำก็สังเกตนะ ถ้าหินภูเขาไฟมีสีซีด เราก็โชยน้ำไปได้เลยนะคะ กิ่งนี้คือเป็นกิ่งที่รากออกมาเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดึงออกมาก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูกัน นี่เป็นไงบ้างคะ โอ้โห รากเยอะมากๆเลย แบบนี้เพื่อนๆสามารถย้ายไปปลูกในดินได้เลยนะ และนี่ก็คือวิธีการล่อรากแบบที่สามที่จะเอามาฝากเพื่อนๆ นั่นก็คือการใช้เพียงแค่น้ำเปล่าเท่านั้นเองค่ะ เป็นวิธีที่น่ารักถูกใจสายมินิมอลแน่นอนค่ะ หาภาชนะสวยๆนะคะ ใส่กรวดเข้าไปเล็กน้อย เป็นการช่วยพยุงนะคะ แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปได้เลย ผ่านไป ห้า วันมาดูกันเลย กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ค่อนข้างแก่และเป็นกิ่งปลายนะคะ เขาจะออกรากมาแล้วแบบนี้เลยค่ะ ส่วนกิ่งอื่นๆก็ยังไม่ออกรากเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ชำต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ออกรากเองค่ะ นี่เป็นแดดที่เอ็มใช้ในการชำเจ้าต้นซิกแซกนี้นะคะ ก็คือเป็นแดดอ่อนๆในตอนเช้า เป็นช่วงเวลาสั้นๆ หรือแดดรำไรก็ได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ กับเจ้าต้นซิกแซกหรือว่า Fish Bone Cactus ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Sunlight Studio by Aim.